ทาพะนามะอุอาอุนันนะอุวาอุพุทธปฏิเตตัมปังเตตังเตอบจตุโกตาคาถาสันตังวิกึกเลจีเจลุนิอิตเยนวิตึงคะเล อ่ะ อ่ะ
ปุ้ย
มา
ปุ้ยถ่ายถ่ายถ่าย
ลง เอา
มา เอา
เอาแล้ว
พอดี
เอาต่อยัดให้ก่อนแล้วรอรัตนา
เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อ
เออไม่เป็นไรละ
ไม่ไม่ผมขอขออนุญาตทำคลิป
เออ เออ
นะผมขออนุญาตพอดีผมได้มากราบนมัสการ
เออ เออ อืม อืม
ท่านหลวงพ่อ
เออเออ เอาละอีนั่น
ชื่อ
หลวงพ่อฉลวย
อีนั่นคนเยอะ
ชื่อชื่อหลวงพ่ออะไรนะครับ
หลวงพ่อหลวย
นะ
หลวงพ่อหลวย
อืม
วัดคลองเมม
วัด วัดคลองเมม
เออเออเอา
ชื่อชื่อวัดจริงๆคือวัด
วัดเมมสุวรรณราม
วัดเมมสุวรรณาราม
วัดเมมสุวรรณาราม อืม
เออ
อยู่ที่อำเภอ
โพพิราม
พรหมพิราม
ตังเข้ากล้องเขาด้วย
จังหวัดพิษณุโลก
ทำได้
เฮ้ย
เป็น
เออ
อุต
ดิดแล้ว
เฮ้ย
อุตรดิตถ์
อันนี้จังหวัดอะไร
อันนี้มันพิษณุโลก
อ๋อพิษณุโลกพิษณุโลก
โลกถูกแล้วพรหม
พิษณุโลกถูกแล้ว
ต่อ
พิรามถูกแล้ว
ทีนี้ก็จะฝากคลิปนี้ไปหาท่านอาจารย์เหลือเฟือ
อืม
อันนี้ไม่ใช่ตลก
เออ
อันนี้คือเรื่องจริง
ตัวนี้เรื่องจริงเออ
จากนี้ผมก็ขึ้นมานั่งติดกับท่านเลย
เออเออ
อืม
ก็ขออนุญาต
เออ
หลวงพ่อ
เออ
เฉือนสักที
อ่า อันนี้ผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
เออเออเออใช่พ่อยังไม่เคยเออ
ผมกลัว เพราะว่าผมกลัว
เออ
ทีนี้ไม่รู้หลวงพ่อเขาจะทำอะไรให้
เออ เออเออให้
ก็
เอออาราธนาก่อน พุทธังอาราธนานัง
พุทธังอาราธนังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม
สัพพทิเม
สาธุคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์
เออปกปักรักษา
ไม่รู้ด้วย
ปกปักรักษา
เออ
ไม่ได้ลบ
นะมะ นะมานะอะเออ
นะมะนะอะ
นกนกะ
นกนะกะ
กอนอะ
กอนอะ
นะอะกะอัง
นะอะกะอัง
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ทะพะ
ทะพะ
นะมะ
นะมะ
อุอาอะอุ
อุ
อุอาอะอุ
อะอะอุ
อุนะนะอุ
อุ อุนะนะอุ
อุมะมะอุ
อุนะมะอุ
เออเออ ทะพะเออป่ะพะพะนะ พะนะนะ
พะนะ
มะทะ
มะทะ
อะนะนะอะ
อะนะนะอะ
อะมะมะอะ
อะนะมะอะ
อะมะมะอะ
อะ
มะมะ
มะมะ
มะมะอะ
อะอูอูอะ
อะอุอุอะ
พุทธังปฏิติเม
พุทธังประสิทธิเม
ธัมมังปฏิติเม
ธัมมังประสิทธิเม
สังฆังปฏิติเม
สังฆังประสิทธิเม
โอมจตุโกจา
อม
จตุ
จตุ
โกจา
โกจา
คาถาสันตัง
คาถาสันตัง
วิกึงคะเล
วิ
กึง
กึง
คะเล
คะเล
จีเจรุนิ
จิเจ
รูนี้
ลูมิ
รูนี้
รูนี้รูรูปเออจีเจสติกเออ
ลูนิ
วิตึงทะเล
วิตึงทะเล
เออเอากำ
กำ
เอาไงก็เฉือนเองได้ใครเฉือนเองได้
กำเลยกำเลยยื่นแขนไว้
กำกำไว้เอออันไหนก็ได้แหมเนี่ย
กำข้างไหนอ่ะ
เนี่ย
พอแล้วครับ
<laughs>
ตกใจ สาธุ
การปืนได้ด้วยนะแต่ตะวันราชนา
เป็นพระสมเด็จครับ
เออนี่ลบผง เลขา แต่แต่เลขาสังฆราชยังมาเอาที่นี่เลย
ครับ
เออจะ
ถ้า
แต่ไม่ค่อยให้ตังค์เลยก็เราก็ไม่ให้ ให้ไปแล้วอ่ะเราลบผงจ้างเขาเดินครึ่งก็หมดไปแปดหมื่นกว่าบาทนะ
ครับ
ทีละแปดคนละแปดสามยี่สี่วันละยี่สี่สองพันสี่
อืม
นี่เนี่ยก็ถึงออกสีขาวอะมีผงมันเป็นสีขาวเนี่ยผงมากเนี่ย
ครับ
เออข้างหลัง อ่ะมา นะพุทธสังโฆตุคงคุยอิสวาตุภามาอูยะโวมะ อิติพัทธเขตามะพัทธโลมาพัทธพัทธนาขานมพัทธคตากลับสัพสัตโจอิสวาตุพัทธมังสังจิตติวิสาหานารูติวิสงะพัทธอติมิชังนะสังโมพัทธวกังปาวาปะปัทติจังเกติกังรูปังสังวิทาปุวิตาทิรตังขูนมาอูนมาวิหังเตทิเตชังติทิวาจังกายพันตังอุปตังถามิ นะโมพุทธายะ ทาพะ นามาอูอาอูดานาอุปมาอุพุทธังติเตตบังเตเตโอจตุปตาคาถาตัตตังวิติเนเจเจวิอิตเยนไม่ตึกเลยอ๋อ นะ ไป กำ นี่นี่เลิก
แล้วก็
ไป ไป